ความคืบหน้า DSI ส่งสำนวนฟ้องผู้ต้องหาร่วมกันใช้ข้อมูลภายในบริษัท สตาร์ค คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ทำการขายหลักทรัพย์ STARK ก่อนที่จะมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงดังกล่าวต่อสาธารณชน วันที่ 26 ธันวาคม 2567 กองคดีการเงินการธนาคารและการฟอกเงินกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ดำเนินการส่งสำนวนพิเศษที่ 2/2567 กรณีสำนักงานก.ล.ต.กล่าวโทษต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อให้สอบสวนดำเนินคดีกรณีผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย ได้แก่นายชนินทร์ สงวนนามสกุล นายศรัทธา สงวนนามสกุล และนางสาวยศบวร สงวนนามสกุล กรณีร่วมกันใช้ข้อมูลภายในบริษัทของ สตาร์ค คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ทำการขายหลักทรัพย์ STARK ก่อนที่จะมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงดังกล่าวต่อสาธารณชน อันเข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา 242 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และการตลาดหลักทรัพย์ พ.ศ. 2535 ประกอบด้วยมาตรา 83 แห่งประมวลกฎหมายอาญา โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง 3 รายตามข้อกล่าวหาดังกล่าว และเสนอสำนวนให้อัยการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ภูวนัท แสงงาม PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ